มือใหม่เลือกดอกผสม ดอกเยอะดอกแยะ ดอกอะไรนะที่เราควรจะผสม มาดูกันค่ะ ตรงนี้นะคะ เป็นดอกที่ออกจากหน่อเล็กๆ ที่ยังมีสีเขียวๆ เราก็ไม่ผสมนะคะแบบนี้ ถ้าผสมไปแล้วลูกก็อาจจะยังเขียวอยู่ ดอกนี้ค่ะ เป็นดอกที่เราจะต้องผสม เพราะก้านดอกออกจากตรงรอยด่าง เห็นไหมคะเพื่อนๆ ด่างมากๆเลย แต่ก็ยังเห็นนะคะว่ามีด่างกับเขียวผสมกัน เอ้ย แต่ถ้าเป็นดอกคริสตาต้า เราพลาดไม่ได้นะคะเพื่อนๆ เราเอาไปเป็นพ่อพันธุ์ผสมกับต้นด่าง จะออกได้ด่างคริสตาต้าแน่นอน อันนี้โอทดลองมาแล้วนะคะ ได้ด่างออกมาเยอะแยะมากมายเลยค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้กำลังเลี้ยงเบบีอยู่นะคะ ไว้เอามาให้เพื่อนๆชมกัน ต้นนี้ค่ะพลาดไม่ได้จริงๆ ออกมาจากด่างแล้วสวยมากๆด้วยค่ะ ฝั่งที่เป็นสีส้มๆแบบนี้ ออกมาด่างแน่ค่ะเพื่อนๆ ส่วนต้นนี้นะคะ ฝักด่างออกมาจากส่วนที่ด่างมากๆ อันนี้ก็เราต้องลุ้นกันนะคะว่าเขาจะติดหรือว่าจะด่างเกินไปไหม สำหรับตัวโอเองโอก็จะเลือกต้นที่เขียวค่ะ หรือเป็นตัว แอล บี ที่เขียวไปเลย หรือดอทฟูเอามาผสมค่ะ แต่บางครั้งเขาก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ อยู่ได้แป๊บเดียวไม่นานนะคะ เขาก็จะร่วงลงมาแบบนี้เลย เราก็ไม่ต้องเสียใจนะคะ อันนี้เป็นเรื่องปกติของธรรมชาตินะคะ เราก็ทำไปค่ะ หน้าที่เราคือทำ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  ทุกคนสู้ๆนะคะ เราชาวแคคตัสเป็นกำลังใจให้กันซึ่งกันและกันอยู่แล้ว เนอะ ไม่อยากพลาดความรู้ดีๆเกี่ยวกับต้นไม้ และสนุกกันไปกับการเลี้ยงต้นไม้ด้วยกัน อย่าลืมติดตาม โอ ต้นไม้จิ๋วสายชิว กันด้วยนะจ๊ะ